ทุกวันนี้ยังมีช่างถมที่เชิงสะพานเฉลิมวันชาติเหลืออยู่เพียงแห่งเดียว ย่านตีทอง ตีทองคำเปลว เดิมเรียกว่าบ้านช่างทอง ตั้งอยู่ตั้งแต่ถนนตีทองถึงสี่แยกคอกวัว บ้านดอกไม้ หลังวัดสะเกต ทำดอกไม้ไฟหรือดอกไม้เพลิง บ้านบาท ทำบาทเหล็กด้วยวิธีดั้งเดิม คือการขึ้นรูปด้วยมือ เชื่อว่ามีมาแต่แรกสร้างกรุงเทพ ปัจจุบันยังคงมีช่างทำบาทอยู่ที่บ้านบาทไม่มากแล้ว และบ้านครัว มีความชำนาญในการทอผ้า กรุงเทพมหานครวันนี้ ผ่านช่วงเวลาการเป็นบ้านเมืองมานานกว่า 200 ปี โดยมีชุมชนทั้งพื้นถิ่นและต่างชาติต่างภาษา ร่วมกันก่อร่างสร้างเมืองให้เจริญก้าวหน้าตามยุคสมัย เป็นมหานครที่สวยงามน่าอยู่มาจนทุกวันนี้ ในปีแรกที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อพุทธศักราช 2325 นั้น ได้โปรดให้ศึกษาตำราพิชัยสงครามของข้าศึก รวมทั้งให้ตรวจสอบชำระตำราพิชัยสงครามที่ชำรุดสูญหายแล้วชุบขึ้นใหม่ คือเขียนด้วยภาพและอักษรเป็นต้นฉบับที่สมบูรณ์ครบถ้วนสำหรับพระนครตามราชประเพณี ตำราพิชัยสงครามที่โปรดให้ชุบขึ้นใหม่นี้ ข้อมูลบานแผนกเขียนด้วยเส้นสีเหลือง ส่วนที่เป็นเนื้อหาเขียนด้วยเส้นสีทอง บ้างก็ใช้เส้นหอระดานตีเป็นช่องเขียนอักษรด้วยเส้นทอง แล้วยังมีภาพประกอบเขียนสีน้ำยาแบบภาพจิตรกรรมอย่างสวยงาม เป็นตำราพิชัยสงครามที่มีองค์ประกอบครบถ้วนทั้งการตั้งทัพ การเคลื่อนทัพ การจู่โจมข้าศึก รวมทั้งสรรพความรู้ที่ผู้เป็นแม่ทัพต้องรู้อย่างรอบด้าน เช่น ฤกษ์พิชัยสงคราม กลศึก 21 ประการ การเลือกชัยภูมิที่ตั้งทัพเป็นต้น ตำราพิชัยสงครามจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นจอมทัพและหลักชัยของบ้านเมือง สิ่งสำคัญที่โปรดให้สร้างไว้คู่กับตำราพิชัยสงครามคือปืนใหญ่ ซึ่งเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีพลานุภาพทั้งการข่มขวัญอริราชศัตรูให้เกรงขามในเบื้องต้น และการสู้รบกับข้าศึกด้วยกลยุทธ์ต่างๆ ปืนใหญ่ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระราชดำริให้สร้างขึ้นไว้ประจำกองทัพสำหรับป้องกันพระนครในครั้งนั้น มีบันทึกอยู่ในพระราชพงศาวดารว่า โปรดให้เกณฑ์ทองเหลืองทองแดงจากข้าราชการตามเบี้ยหวัดที่ได้รับ สถานที่หล่อปืนคือ บริเวณหน้าโรงละครริมประตูวิเศษชัยศรี ซึ่งโปรดให้มีโขนละครกลางแปลง เล่นฉลองเป็นมงคลฤกษ์ก่อนหล่อปืนด้วย ปืนใหญ่กระบอกแรกหล่อเสร็จแล้ว พระราชทานชื่อว่านารายณ์สังหาร คู่กับปืนพญาตานีที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลนำมาถวาย ต่อมาโปรดให้หล่อปืนใหญ่เพิ่มขึ้นอีก6กระบอก พระราชทานชื่อคล้องจองกันว่า มารประไล ไหวอรนบ พิรุณแสนหา พลิกพระสุธาหงาย พระอิศวรปราบจักรวาล และพระการผลาญโลก ปืนใหญ่ที่หล่อขึ้นใหม่ทั้ง7กระบอกนี้เป็นปืนขนาดใหญ่ ที่นอกจากมีส่วนสัตว์และอำนาจการยิงตามมาตรฐานแล้ว ยังมีการตกแต่งด้วยลวดลายที่มีลักษณะประจำชาติสวยงามเป็นพิเศษ เช่น ปืนมารประไล ปืนไหวอรนบ ที่ปากกระบอกผูกเป็นลายกระจังและลายประจำยาม ที่คอปืนเป็นลายกระจังปฏิญาณ ที่สง่างามแปลกตา คือการผูกลวดลายรูปภาพบุคคล ภาพกระบี่ ภาพครุฑ ภาพหงส์อยู่ในลวดลายกระหนกอย่างกลมกลืน แล้วโปรดให้ทำโรงไว้เป็นคู่ๆเพื่อรักษาประตูวิเศษชัยศรี ทั้งตำราพิชัยสงครามและปืนใหญ่ที่สง่างามน่าเกรงขามทั้ง7กระบอก ได้เป็นส่วนหนึ่งของการป้องปรามและสร้างความมั่นคงอยู่คู่พระนครมาแต่แรกสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นานกว่า200 ปี เห็นจะสิ้นอายุพระนคร ให้อาวรณ์ผู้รักษาหามีไม่ เป็นป่าหญ้ารกดังพงไพร แต่จะสาบสูญไปทุกทิวา คิดมาก็เป็นหน้าอนิจจัง ด้วยกรุงเป็นที่ตั้งพระศาสนา ทั้งอารามเจดีย์ที่บูชา ปฏิมาฉลององค์พระทรงญาณ ก็ทำลายยับยุ่ยเป็นผุยผง เหมือนพระองค์เสด็จดับสังขาร ยังไม่สิ้นศาสนามาอรทาน ทั้งเจดีย์วิหารก็สูญไป เพลงยาวพระราชนิพนธ์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งนี้ สะท้อนความในพระราชหฤทัย เมื่อได้ทอดพระเนตรสภาพบ้านเมืองที่ถูกทำลายย่อยยับ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 2310 ดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงตั้งกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่แล้ว จึงทรงตั้งมั่นพระราชหฤทัยที่จะต้องป้องกันรักษาพระนครแห่งใหม่ไว้โดยสุดกำลัง ข่าวศึกที่มีมาถึงพระนครในพุทธศักราช 2328 จึงเป็นเสมือนสิ่งทดสอบบรรดาแม่ทัพในกองฝ่ายต่างๆของกรุงเทพว่า มีความพร้อมเพียงใด ที่จะรักษาราชธานีแห่งนี้ให้มั่นคงสถาพรสืบไป สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ไว้ในพระราชพงศาวดารเรื่องไทยรบพม่าว่า เป็นสงครามครั้งแรกสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เรียกว่าศึกเก้าทัพ เพราะข้าศึกยกกองทัพขนาดใหญ่เข้ามา5เส้นทางรวม9ทัพ ด้วยพระปรีชาสามารถที่ทรงผ่านการทำศึกครั้งใหญ่มาหลายครั้ง ได้ทรงจัดกองทัพแบ่งเป็นฝ่ายขัดตาทัพ ฝ่ายรักษาทางลำเลียง กองทัพใหญ่ ที่จะต่อสู้ระหว่างแม่ทัพกับแม่ทัพ และฝ่ายกองหนุนตั้งอยู่ในกรุงซึ่งพร้อมยกไปช่วยด้านที่มีศึกหนักในทันที ศึกเก้าทัพครั้งนี้ทรงใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่า สามารถใช้กำลังพลน้อยสู้กับทัพใหญ่ได้อย่างชาญฉลาด จนข้าศึกปราชัยถอยทัพกลับในที่สุด ชัยชนะต่อข้าศึกครั้งนี้เป็นที่กล่าวขวัญไปทุกทิศทาง ทำให้คนไทยสิ้นความหวาดหวั่น และเกิดความมั่นใจในพระปรีชาสามารถว่า นับแต่นี้จะรักษาบ้านเมืองไว้ให้มั่นคงสืบไป ความเชื่อมั่นเช่นนี้ปรากฏให้เห็นในการทำศึกครั้งต่อๆมาคือ รบพม่าที่ท่าดินแดง พุทธศักราช 2329 ตีเมืองทวาย พุทธศักราช 2330 ตีเมืองพม่า พุทธศักราช 2336 พม่าตีเมืองเชียงใหม่ พุทธศักราช 2340 และขับไล่พม่าจากล้านนาไทย พุทธศักราช 2345 การทำศึกสงครามป้องกันรักษาพระราชอาณาเขตด้วยพระวิริยะตลอดรัชสมัยนั้น ทรงสะท้อนความมุ่งมั่นในพระราชหฤทัยไว้ในพระราชนิพนธ์กลอนเพลงยาวเรื่อง รบพม่าที่ท่าดินแดงว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก จะยกยอวรพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธเสมา จะรักษาประชาชนมนตรี นับแต่แรกตั้งกรุงรัตนโกสินทร์บ้านเมืองโดยรอบพระราชอาณาเขตได้กลับมาผูกสัมพันธไมตรี ดังเช่นเคยมีต่อกันมาแต่ครั้งกรุงเก่า ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงรับอุปถัมภ์ทุกหมู่ทุกเหล่าด้วยพระมหากรุณาเช่น บริเวณริมคลองรอบกรุงโปรดให้สร้างวังพระราชทานแก่นักพระองค์เองและพระญาติวงศ์เมื่อพุทธศักราช 2325 คนทั่วไปเรียกกันว่าวังเจ้าเขมร นักพระองค์เองเป็นพระโอรสสมเด็จพระนารายณ์ราชาแห่งกัมพูชา เมื่อเสด็จเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครมีพระชันษาเพียง 11 ปี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเลี้ยงดูอย่างพระโอรสบุญธรรม เมื่อพระชนษาครบอุปสมบท โปรดให้ทรงผนวดพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าหลานเธอณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังจากลาสิกขาแล้วโปรดให้กลับไปดูแลบ้านเมืองครองกรุงกัมพูชา พระราชทานพระนามตามวงเดิมว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี กรุงกัมพูชาจึงมีสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันมาแต่ครั้งนั้น และบริเวณซึ่งเป็นสถานทูตโปรตุเกสทุกวันนี้ ในอดีตเคยพระราชทานเป็นที่พำนักขององค์เชียงสือเจ้าอนำก๊ก ซึ่งภายหลังได้ครองแผ่นดินยวนมีพระนามว่าพระเจ้ากรุงเวียดนามยาลอง องค์เชียงสือเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และได้กลับไปตั้งตัวเป็นเจ้าเมืองไส้ง่อน แต่เกิดกบฏในบ้านเมืองจึงกลับเข้ามาสวามิภักดิ์อีกครั้ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้กองทัพกรุงไปกับองค์เชียงสือเพื่อกอบกู้บ้านเมืองหลายครั้ง ภายหลังองค์เชียงสือได้มีหนังสือมากราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง และเครื่องราชบรรณาการที่พระราชทานความช่วยเหลือในการทำศึกปราบกบฏจนเป็นผลสำเร็จ เมื่อครั้งที่องค์เชียงสือเข้ามาเฝ้าและได้รับพระมหากรุณาอย่างยิ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ การละเล่นผาดโผนยวนหก การเล่นสิงโตล่อแก้วสำหรับเล่นกลางวัน สิงโตคาบแก้วสำหรับเล่นกลางคืน และนาฏศิลป์ยวนรำกระถาง ที่ผู้คนยุคต้นกรุงได้ชมในงานสมโภชสำคัญของบ้านเมืองนั้น เป็นสิ่งที่องค์เชียงสือคิดฝึกหัดซ้อมถวายเป็นมหรสพของหลวง เปรียบเสมือนสิ่งอนุสรณ์แห่งสัมพันธไมตรีระหว่างราชสำนักเวียดนามกับราชสำนักสยามสืบมา การส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับเมืองจีนนับแต่แรกสถาปนาราชธานีใหม่ เป็นพระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ทรงมุ่งสืบทอดการค้าขายระหว่างไทยจีน เพราะความสัมพันธ์เช่นนี้มีผลต่อการค้าสำเภาทั้งของราชและของหลวง นำความเจริญมั่งคั่งมาสู่พระนครในภาวะที่กำลังก่อร่างสร้างตัว พระจักรพรรดิเฉียนหลงทรงตอบรับพระราชมัยตรีอย่างเป็นทางการในพุทธศักราช 2329 ความสำเร็จในการรักษาสัมพันธไมตรีครั้งนั้นเป็นผลให้ธุรกิจการค้าเริ่มเฟื่องฟูขึ้น สำเภาทั้งสองฝ่ายต่างบรรทุกสินค้าที่แต่ละฝ่ายต้องการเช่น สำเภาของไทยบรรทุกไม้สักคุณภาพดีส่งออกไปยังเมืองจีนจำนวนมากเพื่อนำไปต่อเรือ เที่ยวกลับ นอกจากจะมีสินค้าเครื่องถ้วยจีนเครื่องเรือนชั้นดีและผ้าแพรพันแล้ว หลักฐานจีนระบุว่ามีชาวจีนอพยพโดยสารเข้ามาจำนวนมาก ชาวจีนพ้นทะเลได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินตามความชำนิชำนาญด้วยความอุตสาหะ ได้ถวายตัวเข้ารับราชการก็มาก โปรดให้อยู่ในกำกับของกรมท่าซ้าย มีตำแหน่งเป็นพระยาโชดึกราชเศรษฐี เช่นที่เคยมีมาแต่ครั้งกรุงเก่า หลักฐานฝ่ายจีนบันทึกไว้ว่า ในช่วง 27 ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงส่งคณะราชทูตไปจีนรวม 22 ชุด การเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักจีน ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจมาแต่โบราณ นับเป็นความสำเร็จในการดำเนินวิเทโสบายด้านต่างประเทศ ดังมีความในโคลงสรรเสริญพระเกียรติดังนี้ สำเภาจีนจอดซองสุดสายเนตรนา ศีรษะแดงเขียวหลายเหล่าไซ สินค้าย่อมแพร่พรายไหมโหมดมากแห่ เตียงตั่งเก้าอี้ไม้ฉากม้วนมีขาย ปี 2329 ฝรั่งปัสตุกันหรือโปรตุเกส ชาวตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับไทยแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาได้เชิญพระราชสารเข้ามาถวายด้วยเช่นกัน โปรดให้จัดการรับรองตามธรรมเนียมทางการทูตไทย ทั้งการแห่พระราชสารและการเสด็จออกรับแขกเมือง โคลงสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้ว่า กำปั่นปิตุเกตทั้งลันดา คุมสิ่งสินค้ามาไม่น้อย เรือแขกตวนปังกะหลาเกาะมา นำเพชรนินนับร้อยช่างเข้ามาถวาย
เรื่องของกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องบัญญัติ นะ เหมือนกับทางศาสนาก็มีธรรมะกับวินัย ธรรมะนี่เป็นสัจธรรม วินัยเนี่ยเป็นบัญญัติ วินัยก็คือกฎหมายของพระ และวินัยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เพราะมันไม่ใช่สัจธรรมนะ นั่นรายการที่หนึ่งนี่พระองค์ก็ ชำระ กฎหมายตราสามดวงซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา นะ แล้วก็นำมาใช้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันต้องมีทั้งธรรมะต้องมีทั้งกฎหมายพระองค์ทรงมองเห็นความสำคัญของพระศาสนามาก เพราะว่า ถ้าหากว่าเอาแต่กฎหมายอย่างเดียวมันอาจจะออกกฎหมายเพื่อช่วยตัวเองเพื่อพรรคพวกของเราก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่ามีธรรมะมีคุณธรรมแล้วเราก็รู้ว่าอะไรสมควรหรืออะไรไม่สมควร เพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนส่วนใหญ่ อันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง ทรงมีพระราชดำริในทั้งการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาชำระพระไตรปิฎก หลายเดือนกว่าจะจบ แล้วก็ชำระกฎหมายนั่นจะได้ทำงานควบคู่กันไป
เมื่อพุทธศักราช 2331 ได้มีเหตุการณ์เนื่องด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครั้งสำคัญยิ่ง คือการประกาศเทวดา เนื่องในการทำสังคายนาพระไตรปิฎก โดยครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 9 ของพระพุทธศาสนา วัดมหาธาตุที่ทำสังคายนาในครั้งนั้น เดิมชื่อวัดนิพพานาราม ปัจจุบันคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์